เออ เหรอ ดูสิคะนี่ พาชมเมืองเก่าอยุธยาของเรานะคะ อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะคะ ดูต้นอันนี้ก้ามปูนะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ประดับไฟเป็นสุ่มข้างบน กลางคืนน่าจะสวยงาม ค่ะเราพาชมอันนี้เป็นองค์พระเรามีรากไม้ตรงไหนนะแมว นู่นไงนู่นไงนู่นไง
เราไปไหมอ่ะ
เออไปสิไปสิองค์พระแล้วมีรากไม้
มีทางเดินเข้าไป
เออไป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 
ตามนี้
เราพาชมกรุงเก่านะคะ วันนี้นะคะ โอ้ สวยงามค่ะ สวยงามเลย วัดอะไรนะเขาเรียกว่าวัดอะไรนะเนี่ย
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุใช่ไหม วัดมหาธาตุ มีฝรั่งมีต่างชาติมา ชมกันเยอะเลยนะคะ โอ้ นี่ยังอนุรักษ์ เมืองโบราณไว้อยู่ค่ะ เมืองโบราณไว้อยู่ ทางเข้า จะต้องจ่ายตังค์ด้วยใช่ไหม
อ๋อถ้าเข้าทางนู้นใหญ่
ทางไหนคะ
ถ้าเข้าไป
เข้าไปในเมืองเหรอ
ไม่ใช่
ย่าแค่10
เอาเข้าไป เออ10 บาทก็น่าจะเข้านะ
10 บาทต่างชาติ80เป็นไง
ต่างชาติ80
เข้าไปดูข้างใน
น่าจะว่ามันสวยมาก
เออ เข้าไหมล่ะ เข้าเหอะ
10 บาทเอง
แค่10 บาทเอง
น้ำไม่เข้า
อันนี้ทางออก
ทางเข้า หรือเก็บแต่ฝรั่งไม่รู้
คนไทยก็เก็บเยอะ
คนไทย10 บาท
เก็บมาก
คนไทยเก็บเปล่าอ๋อคนไทย10 บาท
เข้าไปข้างในเก็บ10 บาทใช่ไหมคะ
80ฝรั่ง80
อืม
ผมไม่เข้าผมยืนเข้า
เหรอคะ
เข้าไปแล้ว
เหรอ ขอเข้าไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ
30 ปีก่อน
หนึ่ง
มีตังค์น้อย
ถึงเก็บเราถูกไม่10 บาทเอง
ข้างในมีอะไรมั่งคะ
โบราณสถานสิครับ กี่คนครับพี่
มีแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เนื้อที่กว้างครับ
กว้างใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เนี่ยเข้าตรงนี้เขา
หนึ่งสองสามสามคนสามคนค่ะ
พวกนั้นไม่ไปมั้ย
เออสามคน มีไหม
เที่ยวบ่อยนะ
มีไหมนะแมว ของหนูน่าจะมีอยู่นะ หนูน่าจะเหลืออยู่นะ
มีอยู่
พาไปชมค่ะ พาไปชมเมือง อู้สวยค่ะสวย สวยสวย พี่โชว์ถ่ายให้ย่าหน่อยสิอ่ะ ถ่ายตามย่าอ่ะ
ถ่ายตามตูด
เออ มา มาค่ะ คุณย่าจะพาเที่ยว คุณย่าจะพาเที่ยว เมืองเก่าอยุธยา วัดชัยวัฒนารามอ๋อเขาไม่ให้เข้าไปข้างในอ่ะ
ถ่ายแค่นี้
ดูเอ็นค่ะ เอ็นเอ็นเอ็นเอียง ตึกจะเอ็นเอียง
เนี่ยอีนันไปดูพระตรงนี้ก่อน
ไหนคะอ๋อที่ว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
นั่นแหละ
เป็นรากไม้ใช่ไหม รากไม้ เออพูดไป ก็กวาดขยะขยงขยะ
สวยมากเลยอะ <laughs> อุ้ยย่ามันเป็นอย่างนี้เลยอะ
อะไรนะ
The root of tree just
สวยงามอลังการค่ะ
The cave, right?
วันนี้คุณย่ากับพี่โชพามาเที่ยวเมืองเก่าที่อยุธยานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังอนุรักษ์ของเก่า เอาไว้นะคะ สวยมากเลย สุดหล่อพามาเที่ยว นี่ <laughs> นู่นสุดสวยอยู่นู่น
ย่าเป็นน่าจะเป็นอิฐมวลแดงหรือเปล่า
อิฐโบราณนะลูกอิฐสมัยโบราณ
เดินอ้อมไปนู่นข้างหลัง
สวยงามค่ะ
ลายมันไปดู
สวยงามมากเลย
ก็ถ่ายรูปเอาไว้ ยังดีอยู่ตอนนี้ตรงนี้
เนาะยังคงสภาพเนาะ ยังคงสภาพที่แบบ
แต่ว่ามันสวยดีนะ
อ่ะ เก็บภาพมาลูกเก็บภาพมา
ได้น่ะ เป็นเจดีสองอันอะ
ไหนลูก
เนี่ย
เออ เออ ถ่ายสวย
แต่เสียดายแบตจะหมดแล้ว แบตเหลือ10อะ
เสียดายเนาะ เสียดายจังเลยอ่ะ แล้วบ้านน้องนาดอยู่ไกลจากนี่ไหมคะ
ไม่ก็
ก็ไม่ไกลเนี่ย
เหรอ
ก็ขี่แป๊บเดียว
อ๋อ
บ้านเขาก็โตออกไปทางนู้นอีกที่เราไปกลับรถ
เราจะนอนเหรอย่า
อืม
เลยไปนั่น
ไม่รู้อยากนอนปะล่ะ อยากนอนก็นอนได้
อาบน้ำก็ดึกๆกลับก็ได้ก็แล้วก็จะไปกินไหมล่ะ
เนาะ
กินกุ้งกินอะไรไหม
ย่ามันสามารถลงได้ไหม
ตรงแม่น้ำ เดินอ้อมไปนู่นก็ได้ มันก็ไม่ให้เดินกัน
ย่าแต่ว่ามันย้อนแสงมันก็สวยนะไอเจดีอะ
แสงมันอ่อนแล้วไง สวยมากเลยอ่ะ โอ้ย เมืองเมื่อก่อนเป็นเมือง ที่มี
ก็เมืองโบราณก็เนี่ย
มหากษัตริย์อยู่เนาะ
ก็นี่แล้วที่มันมาตีอ่ะ
ย่านี่ให้ดู
เออเออเออเก็บให้ย่า
เดี๋ยวส่งไปให้
ไปอ่านประวัตินะที่มากรุงไอ้มาตีกรุง
อืม
โทรศัพท์ร้อน
แตกอะ
ศรีอยุธยากรุงแตกเห็นไหมแล้วมันพังมันหักหมดน่ะ
โอ้ย เออ ดูสิ
โดนไฟไหม้เพราะอะไร
ดูสิ เอียง ดูสิน่ะ
ถ้าจะไปดูอีกก็
อ๋อตีเมืองแตกใช่ไหมนี่
ตี
ก็เลยอุแต่ก่อนน่าจะสวยงามมากเลยเนาะ
เห็นไหม น่ะเห็นไหมพัง
น้าแมวเนาะ เมื่อก่อนน่าจะสวยงามมากเลยเนาะ
มีแต่พระทั้งนั้นน่ะเห็นไหมเป็นหินหมดเลยกลายเป็นหินแล้ว
อืม นี่โดนไฟไหม้ใช่ไหมคะ
มันก็นานหลายมันก็เก่าแก่ก็เป็นหิน
อืม
ย่า
ครับ
ได้ดูนี่
เออ อันนี้มันถ่ายรูปสวยไหม พี่โชว์ถ่ายรูปสวย
แบตเหลือแบตหมด
อ้อมไปนู่น
แบตจะหมดแล้ว
เอาของย่าไปถ่ายสิ
ใช่
เอาของย่าไปถ่ายให้หน่อย
แป๊บเดียว ชาติ
สวยค่ะสวย
อ่ะ อันนี้จะเป็นองค์พระหรือเปล่า
สวยมากค่ะ สวยจังเลย เอาไว้ให้ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานดูเนาะว่าสมัยก่อน
ไม่ใช่แค่ตรงนี้เนี่ย เป็นร้อยๆที่เที่ยวก็ไม่หมด
ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ในเมืองนี้นะ
เออ
ในจังหวัดนี้นะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่ตรงนี้
อืม
นู่นอ้อมไปทุ่งก็ได้ไปออกนู่น
อืม
ไอ้แค่เรา
เราจะหลงกันไหมเนี่ย
ไม่ลงหรอก
ย่าแค่เราขี่รถผ่านก็มีสองเจดีย์แล้ว แสดงว่ามีเยอะแน่เลย
เออ
โอ้เยอะ
โอ
เป็นร้อยๆจุด
้ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะพูดถึงว่าเนาะ
ดูคนนี้
เขาน่าจะมีพัดลมขายนะย่า ร้อน
ไม่อดหรอกไอ้พัดลมเล็กๆอ่ะอุ้ยไปเถอะเดี๋ยวมันก็หายร้อนแล้วเดินไปเรื่อยนะลมมาแล้ว
ย่าแบตย่าเหลือกี่แบต
มาอยู่ตรงนี้มัน
เอาของย่าเอาอีกเครื่องหนึ่งไปถ่ายดิไป
เขาน่าจะมี power bank ขาย ไปตามร้าน
โอ้ย พาชมจุใจเลยค่ะ ลมเริ่มมาแล้ว
ไปเดินไปทางหน้า
พังหมดเนาะน้าแมวเนาะพังหมดเนาะ
ดินซุดนะยาย
เออ มันเป็นเอียงๆอ่ะ
มันนานแล้วไง
งานแล้วมันก็ฝน
อยุธยาค่ะ อยุธยา เมืองเก่าโบราณ สวยงาม สวยงาม อ้าววันนี้ก็จบแล้วนะคะทัวร์ชะโงกค่ะ ทัวร์ชะโงกค่ะคุณย่าพามาเที่ยวเมืองเก่าที่อยุธยานะคะ พี่โชเป็นไงอากาศ
สนุกมากแต่บรรยากาศร้อนนิดหน่อย
ร้อนนิดหน่อยพอทนได้ไหมคะ
ทนได้
โอเคทนได้
วัดสวยมากเลยอ่ะ
เออ วัดโบราณ สวยมากเลยเนาะ อยากจะ ให้เขาอนุรักษ์แบบนี้ไป นานๆให้ลูกให้หลานเราได้ดูได้ชมกันนะคะนี่เป็น วัตถุโบราณเมืองโบราณที่ บรรพบุรุษของเราได้สร้างขึ้นมา แบบสวยงามมากๆนะคะ สวยงามจริงๆเลย ก็ช่วยๆกันอนุรักษ์นะคะมาเที่ยวก็ <laughs> ทำตามกฎตามกติกาที่เขา ให้ไว้นะคะ ห้ามเหยียบห้ามอะไรประมาณนี้ค่ะช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ให้ลูกหลานได้ดูกันนะคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ สุดยอดค่ะคุณย่าพามาเที่ยว เย้ เย้
เขาทำรูปหัวใจโค้งหากัน
หัวใจเอาโค้งหากันสิอ่ะ
เขาทำรูปหัวใจโค้งนะ
ทางโน้น เอาหนูเอาทางมือนี้
ทางไหน
น้าแมวเอามือโน้นสิคะ
เด้อเอ้าโอ้ยคนหนึ่งไม่เคยทำ
ไหนเอาหันมาข้ามหัวมาสิ
ทำไมมัน
เอออย่างเงี้ย นี่นี่ น่ารักค่ะน่ารัก รักกันรักกันนะคะ
กล้องป้าแมวสวย
เหรอ
เออเหรอ
สวยสิ
กล้องน้าแมว